สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่องธรรมดาก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่31 มกราคมนะครับ 2568นะครับ2568วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ2รอบนะสำหรับคนนิเคอินะรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับรอบเช้าก็ 9:30 นรอบบ่ายก็ บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะมาจดเอาเลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ เด่นนะครับ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6รอง7นะ5กับ6รอง7จดเอาเลยนะครับตามนั้นแหละครับ เป็นชอบก็นำไปใช้ ไม่เป็นไม่ชอบก็ลุ้นลุ้นไปนะครับ ครับ ตามนี้นะครับจดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆ5 6 7นะครับ0 1 2 3นะ0 1 2 3นะครับ5005 5115 5225 5335 5775 6006 6116 6226 6336 6776นะครับตามนี้ครับ ชุดวินก็5 6 0 1 2 3นะครับส่วนสายลูกสายวิ่งก็5กับ6รอง7นะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงๆนะครับ สวัสดีครับ